สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ World Focus รู้รอบโลกประจำวันศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ วันนี้พบกับคุณอภิรักษ์หานพิชิตวณิชและดิฉันกันนัทวัฒนาสุทธิวงศ์ค่ะ
ครับความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางนั้นยังคงมีปฏิกิริยาที่รุนแรงนะครับขณะที่ล่าสุดทางการอังกฤษได้มีการเปิดเผยเชื่อว่าหลายคนจำภาพได้นะครับชายร่างใหญ่ตัวสูงนะครับที่สังหารตัวประกันฆ่าตัดคอทั้งชาวอังกฤษอเมริกันแล้วก็ญี่ปุ่นรายล่าสุดมีการเปิดเผยนะครับว่าจิฮัดจอนสหายคนนี้แท้ที่จริงแล้วมีชื่อว่ามูฮัมเหม็ดเบนนาซีนะครับซึ่งเขาเป็นคนคูเวตเกิดในคูเวตตั้งแต่ช่วงแรกเกิดจนถึง6ปีอยู่ที่คูเวตหลังจากนั้นมาอยู่ที่สหราชอาณาจักรอยู่ในอังกฤษอยู่ในลอนดอนและหลังจากที่เรียนจบด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ก็ได้เดินทางไปร่วมกับกลุ่ม IS ก็อย่างที่เราเห็นล่าสุดนะครับเป็นการเปิดเผยรายชื่อออกมาไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีผลต่อปฏิกิริยาการเมืองระหว่างประเทศในรูปแบบไหนครับ
ซึ่งชื่อฉายาจิฮัดจอนเนี่ยนะคะก็เป็นการเรียกตามเจ้าหน้าที่ในสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งเขามีการเรียกชื่อผู้ที่ไร้หลักฐานในการแสดงตัวตน หรือว่าไม่สามารถแสดงตัวตนในคดีต่างๆได้นะคะ ก็จะมีการเรียกเป็นชื่อว่าจอห์นโดนั่นเองค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าว 5 อันดับกันค่ะ
ปี 2556 นะครับทาง Google มีการเปิดให้บริการในพม่านะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นเริ่มที่จะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับโดยมีการให้ใช้บริการ Gmail แล้วก็ Google Translate ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นกว่า 3 ปีแล้วนะครับที่พม่าหรือว่าเมียนมานั้นมีการเปิดตัวให้กับชาวต่างชาติได้เข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของ Google ก็ทำให้ภาษาพม่ากลายเป็นภาษาต่างชาติลำดับที่ 74 ที่ประกาศเริ่มให้บริการใน Gmail ก่อนหน้านี้ในเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ Google ก็เริ่มให้บริการ Google Translate เป็นภาษาพม่าซึ่งหลังจากที่เริ่มให้บริการก่อนหน้านี้นะครับก็มีการให้บริการ Google Search เป็นภาษาพม่าได้แล้วกว่า 2 ปี ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่เห็นได้ชัดในการบุกตลาดเมียนมาของ Google หลังจากที่รัฐบาลเปิดประเทศครับไบรอัน เคมเลอร์ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Google กล่าวว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วก่อนที่จะมีการเปิดประเทศมีชาวเมียนมาที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เพียง 500,000 คนคิดเป็น 1% ของประชากรทั้งหมดที่มีถึง 53 ล้านคน แต่ว่าการเปิดประเทศไม่นานมานี้ก็ทำให้ชาวเมียนมาสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้นตามจำนวนผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่เพิ่มจำนวนทำให้ผู้ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นกว่า 5 เท่าเป็น 2,600,000 คนภายในเวลาไม่กี่ปีครับทั้งนี้การให้บริการภาษาพม่าของ Google ทั้งใน Google Translate และก็ Gmail ยังอยู่ในขั้นทดลองหรือว่า Beta นะครับ Google จึงเชิญชวนให้คนเมียนมาเข้ามาช่วยพัฒนาระบบเพื่อให้สามารถให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากเมียนมาแล้วนะครับ คนเมียนมาที่มีถิ่นพำนักอยู่ในไทยสหราชอาณาจักรและก็สหรัฐอเมริกา Google ก็หวังว่าการเริ่มให้บริการ ภาษาเมียนมาภาษาพม่านี้ก็จะส่งเสริมสิทธิในการแสดงความคิดเห็นและเปิดกว้างทางความคิดของคนเมียนมาผ่านการใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นครับ
ในข่าวต่อไปนะคะเราจะมาดูการเสด็จเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการของเจ้าชายวิลเลียมค่ะติดตามข่าวในอันดับที่ 4 กันค่ะ เจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์รัชทายาทลำดับที่ 2 แห่งราชวงศ์วินเซอร์ของอังกฤษค่ะเสด็จเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการค่ะโดยเสด็จ โดยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานฮาเนดะในกรุงโตเกียวค่ะโดยมีนายโยอิจิมัตสึโซเอะผู้ว่าการกรุงโตเกียวเฝ้ารับเสด็จท่ามกลางพสกนิกรที่มารอรับเสด็จเป็นจำนวนมากค่ะ โดยพระกรณียกิจแรกของพระองค์นะคะในการเสด็จเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเป็นเวลา 4 วันก็คือการเสด็จโดยเรือเร็วทอดพระเนตรทัศนียภาพของอ่าวโตเกียวค่ะหลังจากนั้นในวันเดียวกันรัฐบาลญี่ปุ่นจัดพิธีรับเสด็จพระองค์นะคะด้วยพิธีชงชาตามธรรมเนียมโบราณภายในเรือนรับรองของสวนฮามาริคิวค่ะทั้งนี้เจ้าชายวิลเลียมทรงมีกำหนดเข้าเฝ้าสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโกะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะในวันศุกร์ค่ะก่อนที่จะเสด็จไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นเพื่อทรงเยี่ยมเยียนและประทานกำลังใจให้แก่ประชาชนที่ยังคงร่วมกันฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงและก็สึนามิเมื่อเดือนมีนาคมปี 2554 ค่ะ อย่างไรก็ตามการเสด็จเยือนญี่ปุ่นของเจ้าชายวิลเลียมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเสด็จเยือนครั้งแรกในรอบ 7 ปีของสมาชิกราชวงศ์วินเซอร์นับตั้งแต่เจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารและคามิล่าดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์เมื่อปี 2551 นะคะก็ยังเป็นการเสด็จเยือนเพียงลำพังค่ะเนื่องจากแคทเธอรีนดัชเชสแห่งเคมบริดจ์พระชายาในพระองค์ไม่ได้เสด็จด้วยนะคะเนื่องจากกำลังทรงพระครรภ์นั่นเองค่ะซึ่งหลังจากการเสร็จสิ้นการเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะเจ้าชายวิลเลียมก็จะเสด็จไปยังกรุงปักกิ่งที่ประเทศจีนค่ะ
เราจะเห็นได้นะครับว่าพระองค์ได้ทรงเสด็จยังแม่น้ำซูมิดะนะครับแต่ว่าในชุดแต่งกายอย่างเต็มรูปแบบก็ยังมีเสื้อชูชีพนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกฎความปลอดภัยที่เรามักจะเห็นได้ในหลากหลายประเทศนะครับที่มีความเข้มงวดในเรื่องนี้มาติดตามข่าวในลำดับที่ 3 กันครับ เกาหลีนะครับมีการบังคับใช้กฎหมายห้ามนอกใจคู่สมรสมากว่า 62 ปี แล้วก็มีความพยายามในการที่จะแก้กันมานานท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะยกเลิกกฎหมายดังกล่าวโดยคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้มีคำวินิจฉัยเสียงข้างมาก 7-2 เสียงประกาศให้กฎหมายห้ามนอกใจคู่สมรสเป็นโมฆะเนื่องจากเป็นเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวที่ไม่ควรจะก้าวก่ายแม้ว่าการคบชู้จะเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมก็ตามเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศเอเชียที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับนอกจากเกาหลีเหนือและไต้หวันที่กำหนดให้การนอกใจคู่สมรสเป็นเรื่องผิดกฎหมายโดยมีการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวมาตั้งแต่ปี 2496 ระบุให้การนอกใจคู่สมรสเป็นอาชญากรรมที่ทำลายบรรทัดฐานศีลธรรมของสังคมรวมทั้งความสัมพันธ์ภายในครอบครัวหากฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษจำคุกถึง 2 ปีครับการวินิจฉัยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 5 ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเหมาะสมของกฎหมายฉบับนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยวินิจฉัยมาแล้ว 4 ครั้งนะครับในช่วงปี 2533 ถึง 2551 แต่ก็ตกการพิจารณามาโดยตลอดในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาทางการเกาหลีใต้ดำเนินคดีกับ ผู้กระทำความผิดฐานคบชู้ประมาณ 5,500 คนโดยในปี 2557 เพียงปีเดียวนะครับมีผู้ตัดสินว่ามีความผิด 892 คนอย่างไรก็ตามตัวเลขผู้ที่ต้องถูกจำคุกด้วยข้อหาดังกล่าวในแต่ละปีก็ลดลงต่อเนื่องนะครับโดยในปี 2547 มีผู้ตัดสินถูกตัดสินจำคุกฐานคบชู้ทั้งสิ้น 216 คนลดลงเหลือ 42 คนในปี 2553 และนับจากนั้นก็มีผู้ตัดสินถูกตัดสินจำคุกเพียงแค่ 22 คนเท่านั้น ตัวเลขที่ลดลงนะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงบริบททางสังคมที่เปลี่ยนไปของเกาหลีโดยกฎหมายนี้แต่เดิมมีเพียงแค่ต้องการจะให้ปกป้องพลเมืองสตรีที่แทบจะไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆหลังจากการสมรสนะครับซึ่งต้องพึ่งพาสามีเป็นหลักรวมทั้งการหย่าร้างในสมัยนั้นยังถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายในขณะที่สังคมเกาหลีในปัจจุบันสตรีสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นและกังวลต่อการหย่าร้างที่ลดน้อยลงครับ
ก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็มีนักวิเคราะห์นักสังคมศาสตร์ค่ะเขาก็ออกมาวิเคราะห์ค่ะว่าเป็นเพราะว่าความเจริญทางวัตถุเนี่ยมีมากจนทำให้ค่านิยมทางสังคมเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในลำดับที่ 2 และ 1 กันค่ะ